โจทย์ข้อนี้มีหกคน มีนายกนายขอรวมอยู่ด้วย แบ่งเข้าห้องพักสามห้อง ห้องแรกพักได้สองคน ห้องที่สองพักได้สองคน ห้องที่สามพักได้สามคน จะมีกี่วิธีที่นายกกับนายขอเนี่ยไม่ต้องการพักห้องเดียวกัน โจทย์ข้อนี้มีวิธีการคิดสองวิธี วิธีที่หนึ่งจะคิดวิธีตรงๆไปเลยก็ได้ วิธีที่สองเนี่ยจะใช้วิธีทั้งหมดลบความหมายตรงข้ามก็ได้ โจทย์ข้อนี้เนี่ยใช้วิธีทั้งหมดลบความหมายตรงข้ามจะง่ายกว่านะ เรามาดูวิธีทั้งหมด วิธีทั้งหมดสำหรับโจทย์ข้อนี้เนี่ยให้สังเกตดีๆ มีหกคนแต่ว่าพักได้ถึงเจ็ดคนด้วยกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์ข้อนี้จะใช้เทคนิคในการคิดเลขให้มันง่ายขึ้นก็คือ มีหกคนเนี่ย เราจะใช้เทคนิควิธีการใส่ผีเพิ่มเข้าไปคนหนึ่งก็คือครบเจ็ด หลังจากนั้นก็แบ่งไป สองคน พักห้องนี้พักได้อีกสองคน ห้องนี้พักได้อีกสามคน ถ้าใช้วิธีใส่ผีเข้าไปให้ครบเจ็ดคนเนี่ย คำตอบมันจะตรงกับการคิดวิธีตรงเลยนะ ก็กลายเป็นเจ็ดแฟต แล้วก็แบ่งไปสองแฟต สองแฟต สามแฟต นี่คือวิธีทั้งหมด คราวนี้มาดูวิธีความหมายตรงข้ามนะ ก็ยังใช้วิธีการใส่ผีเข้าไปเหมือนเดิมก่อน ให้มันครบเจ็ดคน หลังจากนั้นเนี่ยก็แบ่งออกมา โดย แยกกขอออกมาสองคน คนที่เหลือมันก็จะเหลืออีกห้าคน ใช่ไหม หลังจากนั้น ถ้า กขอ เข้าไปพักห้องนี้สองคนแล้ว อีกห้าคนที่เหลือก็จะพักห้องนี้สองคน ห้องนี้สามคน เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น ห้าแฟต หารด้วย สองแฟต สามแฟต ใช่ไหม แต่ก็ยังมีกรณีที่ กกับขอเนี่ย เข้าพักห้องนี้ก็ได้ เพราะนั้นอีกห้าคนที่เหลือเนี่ย มันก็จะ พักห้องนี้ก็ได้ พักห้องนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าคิดอีกห้าคนที่เหลือก็ต้องเป็น ห้าแฟต หารด้วย สองแฟต สามแฟต อันนี้ก็เอามาบวกกัน หรือจริงๆแล้วก็ก็คือคูณสองไปเลยก็ได้นะ แล้วมันยังมีกรณีที่กขเนี่ย แบ่งเข้าห้องพักห้องสามคนได้อีก อ่ะกขเนี่ยก็ แบ่งเข้าห้องพักสามคนห้องเนี้ยนะ แล้วก็ อีกห้าคน ก็แบ่งเข้าไปเป็นสอง สอง แล้วก็หนึ่ง ใช่ป่ะ คือกขมีสองคน มันจะมีที่ว่างอีกคนหนึ่ง เพราะนั้นอีกห้าคนนี้ก็แบ่งเข้าไปได้ห้องนี้อีกหนึ่งคนนะ เพราะนั้นเรามาคิดห้าคนที่เหลือก็คือ ห้า factorial หารด้วย สอง fact สอง fact แล้วก็หนึ่ง fact ใช่ไหม ก็เอามาบวกกัน แล้วก็เอาไปลบกับ วิธีทั้งหมด ก็จะได้คำตอบนะ เพราะนั้นเนี่ยก็ทำการคิดเลขกันออกมา ก็จะได้สองร้อยสิบ ลบกับ ยี่สิบ บวกกับ สามสิบ คำตอบที่ได้ก็เลยตอบ หนึ่งร้อยหกสิบ วิธีนั่นเอง